สวัสดีสวีดัสสวัสดีสวีดัสพ่อแม่บางโอนทุกท่านครับวันนี้ยังพบกันยามเคย อี พี นี้ก็จะฝากถึงไอ้โล้น ไม่ต้องออกมายุ เข้าใจปะคือการออกมาพูดคือมันเป็นทำนองออกมายุว่าผมไม่กล้าไปหรอกไม่กล้าไปหรอกอย่างงี้คือเรามองเกมออก ว่าตอนนี้มีเป็นขบวนการออกมายุให้ผมไปชุมพรแต่ผมไม่สนใจหรอก เพราะผมไปผมไปปกป้องสิทธิ์ลูกผม กับครอบครัวผม แต่กูถามกลับมึงว่ามึงไปลำปางหรือยัง มึงกล้าไปหรือเปล่า มึงไปลำปางหรือยัง ลำปางมันหนาวมากนะ แล้วไปขอนแก่นหรือยัง และมาที่สภาทนายความหรือยังกล้าหรือยัง กล้าป่ะ ไปหรือยังลำปางไปหรือยัง สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเนาะ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ มึงละกล้าไปหรือยัง นะที่ออกมายุแยงให้กูไปอ่ะมึงไม่กล้าไปหรอกไอ้ อะไรเงี้ย ไอ้อ้วนมันไม่กล้าไปหรอก กูจะไปหรือไม่ไปไม่ต้องเสือกหรอก มึงหรือไปหรือยัง ลำปางไปหรือยัง ไปรับทราบข้อหาหรือยัง เลื่อนนี่ เลื่อนเลื่อนเลื่อน เลื่อนตลอด ฟังกูนะ ไอ้แผนการพวกมึงที่ออกมายุยุยุนี่นะ กูไม่ไปตามเกมพวกมึงหรอก เข้าใจปะ แต่ตัวแต่ตัวนะโดยเฉพาะอีหน้ากากตัวหนึ่งนะใครเข้าไปคอมเมนต์อยู่ ใจพวกมึงอยากให้กูไปจะแย่เลย นะครับ แผนการเหล่านี้กูมองพวกมึงออก กูอยู่โซเชียลมากี่ปี นะไอ้สันดานหมาทุกตัวเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้น แก๊งพวกมึงไม่ต้องมาเสือก กูจะไปยังไงกูจะไป ไปฆ่าตัวตุยไปโดนคดีความไม่ต้องออกมาขู่ไม่ต้องออกมาเสือกเรื่องของกูหรอก เข้าใจปะเออ คือวันเนี้ย ไอ้โรถออกมาเพื่อที่จะมายุผมนะครับ ยุให้ผมไปเพราะมันก็ไม่พอใจอีบานอ่ะ คือเรื่องของเรื่องคือโรถไม่พอใจอีบาน โดยเฉพาะอีเต้ด้วย มีปัญหากับอีบานอยู่อะ เรามองเกมออกอ่ะมันก็ไม่พอใจพวกอีบานหรอก แต่มันก็พยายามพูดเพื่อ ยุให้ผมไปอ่ะ เออกูจะไปไม่ไปไม่ต้องสนใจหรอกกูไปปกป้องสิทธิครอบครัวกูแค่นั้นเองพวกมึงไม่ต้องมาเสือกกันหรอก เข้าใจปะเออ ไม่ต้องมาเสือกเรื่องของกู นะครับอีเต้หน้ากากก็โดนอีบานหักหลังนั่นนะ ส่งข้อมูลให้กับอีช้างน้ำมันนะ เข้าใจปะ เออกูมองเกมพวกมึงแต่ละตัวแต่ตัวออกเลยว่าการที่ไอ้โล้นออกมาไลฟ์สดเนี่ยคืออะไร เออ เข้าใจปะ <laughs> กูมองเกมพวกมึงแต่ตัวตัวกูมองค่าเลยเนี่ยกูมองค่าทุบบุโป่งเลยพวกมึงเนี่ยออกมาแผนเนี้ยคือออกมายุให้กูไปเออแต่กูไปแล้วกูไปแน่กูไม่ได้น้ำลายเหมือนมึงไอ้โล้น กูไม่ขี้ขลาดเหมือนมึง กูไม่ได้บ้าน้ำลายเหมือนมึงเข้าใจปะ เออ นะไอ้หมูโล้นนะ เรียกกูไอ้หมูไม่ดูตัวเองเลยชิบหายตัวยังกับควาย ไอ้เหี้ยหัวก็ไม่มีผมไอ้สัตว์ ไม่ดูร่างสังขารตัวเองเลยมึง ไอ้ชาติหมา นะครับ นิทานนะนิทานเรื่องสมมตินะนิทานจากแปดริ้ว ไอ้โลนี่เป็นตัวละครจากแปดริ้วนะครับทุกท่าน ไปหรือยังลำปางอะลำปางมันหนาวมากนะไปหรือยัง ฮะ และที่ขอนแก่นเนี่ยสี่คนเขาเรียกเขาเรียกค่าเสียหายมาสี่คนเนี่ย เอาเงินที่ไหนไปจ่าย ปรึกษากันหรือยัง หืม ไอ้โล้น ปรึกษากันหรือยัง ว่าจะเอาเงินเนี่ยมาจ่าย มึงตอบกูหน่อยดิ ฮะ ไอ้ชาติชั่ว จะไปยังไงต่อไอ้สัตว์มีความรู้เป็นทนายแท้ๆเลย แต่โดนข้อหาตัวเองอายเขาที่บ้านเลย เอาใบ เอาใบวิชาชีพไปคืนซะมึงเชื่อกูไปแล้วก็มาทำ YouTube เต็มตัวเอาไปคืนอ๋อไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็โดนยึด พอโดนร้องมาญาติสองสามร้องเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานกูมีคำสั่งว่าให้หยุดพัก ว่าฟาร์มหนึ่งปีถึงสามปี แต่ที่ดีเอาไปคืนอะไอ้ใบนะ เชื่อกูเหอะมึงเป็นทนายฟาร์มมึงโดนฟ้องเองนี่อายแม่งอายเขาที่บ้าเลย นะเข้าใจป่ะไปเอาไปคืนก่อนซะ เข้าใจป่ะเอาไปคืนก่อนซะ ไอ้ใบ ตั๋วน่ะ ตั๋วรถเมล์น่ะ มึงเอาไปคืนเขามึงเชื่อกูเหอะ อืม ไอ้ที่ผ่า ลงสมัครเลือกตั้ง ได้สองร้อยกว่าคะแนนโอ้โห คนทั้งอำเภอเนี่ย มีกี่หมื่นคนมีกี่พันคน นะมีกี่หมื่นคนมีกี่พันคน นะ เอาเวลาเนี่ยนะ ไปหาเสียงรอบหน้า แม่งอายเขาไอ้เหี้ย ประชากรมีเป็นหมื่นๆคนได้แค่สองร้อยกว่าคะแนน มึงยังมีหน้ามานั่งไลฟ์สดสอนเรื่องกฎหมงเรื่องกฎหมายอีก กูก็บอกกูก็เตือนมึงแล้วอย่าไปลงเลยอย่าไปลงกูก็เตือนมึงแล้วว่ามึงไม่ได้หรอก อย่าไปลงเลือกตั้ง สภาพอย่างมึงใครจะไปเลือก ฮะ เงินจะกินแม่งยังไม่มีเงินจะตีหม้อยังไม่มีเลย สะเอะไปเลือกตั้งไปลงเลือกตั้ง ไปลงสมัคร ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านนะครับลงสมัคร ลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน เออลงสมัครผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้สองร้อยกว่าคะแนนพี่น้องเอ้ยอายเขาทั้งประเทศนะครับ โซเชียลก็โจมตีช่วงนั้นนั่ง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  ผมนะครับ ก็ฝากและฝากตัวไว้กับพี่น้องประชาชน นะครับ ก็ทำหน้าที่ ให้อย่างดี นะครับ ฝากพี่น้องประชาชน นะครับเขตเก้า นะครับโปรดเลือกผมนะครับธนวยโล้น นะครับให้มาเป็น ผู้ใหญ่ นะผู้ใหญ่บ้าน ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผมจะทำหน้าที่เป็นอย่างดี นะครับ ผมจะอมเงิน ค่าดินค่าอิฐค่าทราย นะครับไม่ต้องกลัวไฟฟงไฟฟ้ากินทุกหลอด นะครับนะผมจะเป็นตัวแทน นะครับ ของหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะนำความเจริญ หรือนำความชิบหายเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านนะครับโปรดเรียกโปรดเรียก ไม่ใช่เลือกนะโปรดเรียก โปรดเรียกเบอร์อื่นไป จนได้ฝากสองร้อยฝากคะแนน ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนวันนี้ผมอาจจะไม่มีรถแห่ ประกาศ นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน นะครับหรือขอบคุณพี่น้องประชาชน ที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง นะครับที่ เลือกผม สองร้อยฝากคะแนนแค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว นะครับผมตั้งเป้าไว้แค่ร้อยคะแนนแต่เรียกผมล้นนะครับเรียกผมจนล้นหลาน จนผมได้สองร้อยฝากคะแนนผมโคตรดีใจเลยอย่างน้อยคนสองร้อยกว่าคนก็ยังรักผม ไอ้ที่รักผมก็เป็นเพราะว่าผมใส่เสื้อสี เหมือนพรรคใหญ่ก็เลยเข้าใจผิด โอเคครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สอนว่าไงวะ นิทานนี้ สอนให้รู้ว่า ก่อนที่จะว่าคนอื่นเขา ดูตัวเองก่อนนะครับจบนิทานครับ